นี่อยากจะสอบถามคุณหมอในเรื่องของอที่เป็นอาหารนะฮะหลายคนในขณะนี้นะครับต้องบอกว่ารับข้อมูลข่าวสารมากมายเหลือเกินนะฮะในเรื่องของการรับประทานอาหารประเภทไหนแล้วเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันมีอยู่2ชนิดนะฮะที่ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยกำลังติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของฟ้าทะลายโจรกับเรื่องของกระชายขาวนะฮะนี่อยากจะทราบรายละเอียดเรื่องนี้สักนิดนึงนะครับคุณหมอ2ประเภทนี้ครับฟ้าทะลายโจรกับกระชายขาวเนี่ยเรารับประทานเนี่ยมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของไข้หวัดหรือว่าเป็นการป้องกันโรคโควิด -19 เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอครับ
ครับฟ้าทลายโจรนี่ทุกท่านผมไม่แน่ทุกท่านรู้จักไหมครับมันเป็นสมุนไพรไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มีรสขมนะครับ คนไทยที่รู้จักมานานเนี่ยสรรพคุณทางด้านการแพทย์แผนไทยใช้ในการบรรเทาอาการไข้หวัดอยู่แล้ว
ครับ
แก้ไอและก็แก้เจ็บคอนะครับถูกบรรจุอยู่ในยาบัญชียาหลักแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มีการแนะนำมีการผลิตออกมาในรูปของ
อืมครับ
ยาเม็ดนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในกลุ่มของยาเย็น เรารู้อยู่แล้วว่ายาตัวนี้ใช้ในการบรรเทาอาการไข้หวัดแก้ไอแล้วก็เจ็บคอลดไข้นะครับ
ครับ
ทางกรม แพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ออกมาพูดหลายครั้งแล้วครับว่า
ครับ
มีการวิจัยในฟ้าทลายโจรเนี่ยเราพบว่ามีสรรพคุณในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแต่ไม่ได้หมายความว่ามาป้องกันโควิด -19 ได้
ครับ
นะครับ อยากจะย้ำตรงนี้ทีเพราะประชาชนบางคนเข้าใจผิด
อา
คิดว่ามันมาใช้แทนวัคซีนป้องกัน โรคโควิด -19 ได้ในขณะที่วัคซีนยังกระจายไม่ทั่วถึงในขณะนี้
ครับ
ก็เลยมีคนไปซื้อ
อืม
ฟ้าทลายโจรมากินกันเหมือนกับกินแบบเพื่อป้องกัน
อา
โรคว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟ้าทลายโจรเราใช้มา ในสรรพคุณในการรักษาไข้หวัดแก้ไอเจ็บคออย่างที่ผมบอกไป
ครับ
แต่ถ้ามารับประทานเพื่อที่จะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ
ทางกรมแพทย์แผนไทย ได้ออกแถลงข่าวนะครับว่าการรับประทานเนี่ยก็ต้องรับประทานในจำนวนเม็ดที่ไม่มากและรับประทานติดต่อกันไม่เกิน5วันนะครับอย่ารับประทานเกินไปกว่านั้นถ้าหวังพุ่งเป้าไปในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
ฟ้าทลายโจรครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องกระชายเนี่ยผมยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องติดตามข่าวสารจากทาง กรมแพทย์แผนไทยนะครับอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
กระชายเนี่ยตกลงเกี่ยวข้องกับทางด้านโควิดอย่างไรพอดีผมไม่มีข้อมูลอยู่ในมือที่พูดวันนี้นะครับ
ครับไม่เป็นไรครับคุณหมอครับ
ครับในเรื่องของกระชายนะครับแต่
ครับ
หลายๆท่านทราบอยู่ใช่ไหมครับว่ากระชายเนี่ย คนไทยเอามาปรุงอาหารก็ได้นะครับหรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคอะไรก็ได้หลายอย่างทีเดียวโดยเฉพาะ ตำราไทยเราเอากระชายมาใช้ ในการ ใช้เง่าของมันนะครับ
ครับ
ในการแก้โรคในปากเช่นปากเปื่อยปากเป็นแผล
ครับ
ปากแห้งอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็บอกขับปัสสาวะได้อีกต่างหากนะครับ
อืมครับถือว่าเป็นสมุนไพรไทยเนาะ
ครับ เรากำลังพูดถึงกระชายนะครับโอเคครับ
ที่ ที่มีประโยชน์นะฮะ